รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ปี 2559 จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน พิธีกรรับเชิญไม่ช่วยเลยค่ะ พี่ก๊อฟนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟ
รอให้มันเปิดตัวแบบอลังการก่อนสิ สวัสดีครับคุยยกบ้าน
สวัสดีค่ะ
เปิดตัวอลังการ
แล้ว ทำไมวันนี้ต้องใส่แว่น
เอาใส่แว่นอำพรางนิดนึง
เพราะว่า
คุณพาผมมาหาพี่ชาย
แล้ว
ผมไม่อยากให้คนทักผิดทักถูก
โอ้โหขนาดนั้นเลยนี่บ้านพี่ชายเลยเหรอคะ
บ้านพี่ชายผมไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
โอ้โหผมนี่แล้วเดี๋ยวเวลาเข้าไปคุณระวังนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าหากว่าเข้าไปแล้วเจอหมาเนี่ยออกมาไวๆนะ
อู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องแล้วเจอหมาปุ๊บตะโกนบอกเลยพี่ก๊อฟหลบไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมากัด
กัดอะไร
กัดขา
ดู โอ้โห อย่างนี้ไม่เอาอ่ะกลับดีกว่ากลัว
ทำไม ไม่ ขับรถมาตั้งแต่ราชบุรีเลยเนี่ยตั้งใจมาหาตั้งใจจะมาดู
จะมาอะไร ดู
หัวปลีที่นี่ปลูกกล้วยเยอะ
อะไรเนี่ยพูดขนาดนี้เนี่ยนะมันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้หรือว่ามันจะเป็นบ้านของใครที่เราคิดเอาไว้หรือเปล่าแต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นพี่เลยนะ
คุณยัง เขาจะมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพลงแบบว่าพอร้องเสร็จแล้วก็มีแบบอะแอะแฮ่อย่างเงี้ย ให้คิดไปเอง
โอมาเถิดนะกะไหลแม่มาขอเชิญน้องยาเข้ามาไวๆสัวัสดีนบนอบขอเชิญน้องก๊อฟขึ้นบนบันไดขอ
นั่นไง สวัสดีคร บ
ถ้านึกสนุกขยับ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  ไม่ใช่หรอ
อะไรก็ไม่รู้
หนูขอโทษ
อะไรของคุณ
ก็เนื้อเพลงไงก็อยากมีส่วนร่วมอ่ะพี่เอก
มันไม่เหมือนนะเหมือนท่องอาขยานอะไรก็ไม่รู้
มาขึ้นมาคุยกันข้างบนนี่
ได้
มาสวัสดีครับคุณ
ค่ะสวัสดี
ขออนุญาตนะครับ
ทิพย์สวัสดี
ค่ะพี่เอก
สวัสดีพี่
ครับสวัสดี
ค่ะ
เอกครับ
ครับสวัสดี
ต้องถอดรองเท้าป่ะ
โอ้
ฮะ
ถอดรองเท้าป่ะ
ที่นี่เขาให้ถอดรองเท้าแขวนคอ
อ๋อ
งั้นไม่ถอดหรอก
อุ้ยเหมาะมากเลยอะ
ไม่ถอดแล้วกันไม่ถอดแล้วกัน
ทะลึ่ง
เมื่อกี้กล่าวอ้างค่ะพี่เอกอ้างว่าเป็นน้อง
ว่า
นี่ไงดูดิ
ชายบอกว่าเนี่ยพี่ชาย
เป็นน้องรักน้องรักน้องรัก
นี่ไง
โอ
นี่ไง
น้องรักน้องรักพี่เอกเล้ย
นี่
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เอก
นี่คุณบ้านเขาสวยมาก
ไม่หรอกมันก็ ทำตามภูมิปัญญาชาวบ้าน
โอ
ไม่จริงเลยพี่เอกเนี่ยผมนึกว่ารีสอร์ทมาทีไรนึกว่ารีสอร์ททุกที
้ เออ แต่บ้านสวยจริงๆค่ะพี่เอกค่ะ
เดี๋ยวดิอันนี้น้องรักแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ขอคนนี้เป็นน้องรักสักคนได้ไหม
โอ้ยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ เนี่ย
น้องรักได้แต่อย่าไปทำอะไรน้องแล้วกัน
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
นิสัยแบบนี้มีเฉพาะพี่กอฟค่ะพี่เอก
ใช่ใช่เขาเอาอ่านเขาเป็นคนมาคิดอ่ะ
ใช่แต่อย่างนี้แหละก็เห็นก็เป็นน้องนุ่งอะนะ
ถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
แต่ถ้าน้องไม่ลง
ไม่เหลือ เห็นว่าปู
โอเคค่ะ
ไป
เป็นพี่น้องกันจริงๆด้วย
ทะลึ่ง
ครับผม
นะต้องขอบคุณพี่เอกมากๆเปิดบ้านให้แล้วบ้านสวยร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับผม ครับ บ้านแบบบ้านนอกแบบบ้านนอก
โอ้ยเนาะ
โอ้ยไม่บ้านนอกแล้วนี่ happy มากน่าอิจฉา
นั่นหรอก
แล้วอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณเกือบ 7-8 ปีแล้วครับเกือบ10
โอ
ปี้แล้วเฮ้ยเราไปนั่งคุยกันดีกว่าไม่มายืนกันอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยมา
เอาประตูเราสวยอ่ะเราจะอวดประตู
ใช่
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าเห็นเป็นพี่ก๊อฟมาก็เลยให้คุยหน้าประตูทวารบาล
นึกว่า
อะไรนะ
ทวารบาลค่ะแปลว่าประตู
นี่
อ่ะไป
พี่ไม่เคยเห็นบุคลิกหนูแบบโปรแกรมนี้เลยเหมือนกันนะ พี่ก๊อฟนั่งบนนั้นก็ได้
ค่ะหรือว่าพี่ก๊อฟจะนั่งในหีบเลยก็ได้ค่ะ
วันนี้นะ ไม่เอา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 
ไม่เขามีเวลานอน มีเวลานอน ไม่คือไม่ก็ได้เห็นบุคลิกเขาแบบนี้อ่ะ
ครับผมอุ้ยเขาเป็นคนบ้าพี่เขาเป็นคนบ้าติงตองเลอะเทอะ
เป็นคนบ้า แต่ถ้าหนูอ่านข่าวแบบนั้นก็ต้องไม่มีใครดูใช่ไหม
อันนั้นเป็นอีก part นึงของเรา
ใช่อันนั้นตัวปลอมเป็นฝาแฝด สวัสดีเช้านี้ประเทศไทยค่ะ
อันนั้นตัวจริงเหอะ
คือไม่ไอ้นั้นเราเคยเห็นเนี่ยเราก็เห็นแบบความแบบเป๊ะเป๊ะอะไรของเขาไงแล้วก็
ไม่ไม่เป๊ะหรอก
แล้วแก้วเสียงก็เพราะเป็นคนที่แบบชอบแก้วเสียงเขาเสียงเนี่ย
อัลบั้มหน้าค่ะจะออกคู่กับพี่เอก
เอา
ไปเป็นหางเครื่อง
ไปร้องเพลงด้วย
หางเครื่อง
ไหนเอาแบบท่อนเมื่อกี้หน่อยดิ3 4
ฉันนึกสนุก
นั่งเถอะนั่งเถอะ
ฉันอยาก
ทำไมไม่ให้โอกาสน้องเลยวะ
ชอบ เนี่ย
แค่ท่านนึกก็ไม่อยากนึกแล้วจริงๆ
เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยพี่เอก
มาคุยเรื่องบ้านพี่เอกคุยเรื่องบ้านพี่เอก
นะแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยสไตล์การตกแต่งนี่เป็นแบบไหนคะ
พี่ว่าการแต่งบ้านของพี่อ่ะพี่ก็จะแต่งบ้านตามความอยากได้ของพี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆมันเหมือนกับว่าพี่เป็นคนที่ชอบแบบอะไรที่มันมีโบราณโบราณแต่ว่าอยู่บนความทันสมัย tropical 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 แบบปนปนกัน
ผสมผสานด้วย คือมันเป็นเพราะอะไรพี่เอกเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆเราลำบากอย่างนี้ป่ะ
แต่เป็นบ้านที่สวย
ใช่มากๆคือแบบเวลาฝนตกฝนรั่วเนี่ยแม่ก็ต้องดึงเสื่อหนีรูฝนที่มันรั่ว
ฮะ
ก็เลยมันเป็นความที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราพอทำมาหากินได้แล้วก็อยากจะมีบ้านที่แบบ อยู่แล้วหันเนื้อหันตัวได้อะ
อ่า
สบายหน่อยหนึ่ง
ค่ะแล้วตอนแรกเลยเนี่ยชื่อเอกชัยเลยไหมพี่เอก
ไม่ชื่อจริงชื่อบุญรอบ
ครับโอ้ตาย
บุญรอบ บุญรอบแล้วนามสกุลอะไรคะพี่เอกคะ
อุ้ยตาย
ศรีวิชัย
ศรีวิชัยนามสกุลไม่ได้เปลี่ยน
เหรอ
นามก็ไม่
แต่
แต่มาเปลี่ยนเป็น
ได้เปลี่ยน
ชื่อก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
เอกชัย เขาบุญรอบอ่ะยังฟังน่ารักกว่าเบญจพลเลยนี่คือเปลี่ยนมา8รอบแล้วเนี่ยคิดได้เท่านี้
ใช่
แหมเอาใจกันน่าดูจะเป็นนักร้องคู่ให้ได้ใช่ไหม
นะแล้วทำไมมาเปลี่ยนเป็นชื่อเอกชัยคะพี่เอกคะ
สมัยนั้นเนี่ยพี่เอกสรพงษ์ดัง
อ่า
แล้วก็คือดาราที่ดังสมัยนั้นต้องออ่างหมดเลยอา
อ๋
อ๋อ
แอดผม
อ
ใช่
อาอีท
อีท
แล้วก็ชัยยาสุริยันก็อูด
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยที่พูดท่านผู้ชมคงงงกันเพราะว่าดาราที่เราเอ่ยนามมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นรูปมาให้ดู
คือเป็นออ่างหมดอ่ะ
เออ
จริงจริงจริง
แล้วก็น่าจะเป็นเอกนะ
เออ
เอกแล้วเอกเนี่ยเอกอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอกชัยมันจะได้มีชัยชนะอยู่ในแด
เออ โอ้
อ๋อ
นศรีวิชัยอะไรอย่างเงี้ย
พอเปลี่ยนชื่อปุ๊บจุดเปลี่ยนเลยไหมดีขึ้นเลยป่ะ
ก็มันก็พัฒนาขึ้นมาตามขั้นตอน
อืม
ครับ
ของมันตันอยู่คาเฟ่ก็อยู่มาวันหนึ่งก็มารู้จักกับคุณพ่อชวนชัยฉิมพะวงศ์
ฮะ
ซึ่งเป็นคนที่พาเข้าวงการเพลงครั้งแรกอ๋อก่อนเข้าวงการเพลงพี่ไปเล่นหนังก่อน
ฮะ
โอ้
อ๋อ
เล่นหนังด้วยค่ะ
เล่นหนังจากวงเป็นพระเอก ของช่อง7
ช่องเจ็ดตอนเช้าเช้า
เรื่องอะไรเรื่องอะไรคะ
ตอนเช้าๆโหพี่เล่นเยอะเป็น10 20 เรื่องอ่ะ
โอ
ใช่ใช่เยอะมากเยอะมาก
10 กว่าเรื่องเป็นพระเอกนานมาก
โอ้โหเช่นเรื่องอะไรบ้างพี่เอกคะ
กายเพชรกายสุวรรณพระทินวงศ์บัวแก้วบัวทองโกมินกุมาร
โอ้โห
โม่งป่าอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเอาจริงๆเนี่ยพี่เอกดังดังดังมาจากละครก่อนไหม
เริ่มมีชื่อจากละครพอไปเล่นหนังใหญ่คือคนดูเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้รู้ว่าทำไมพี่เอกรู้มีความรู้เรื่องหนังเยอะมาก
อืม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 
ก็ ในก่อนไปเล่นหนังเนี่ยคือหนังของพันนาเนี่ยงบมันน้อย
ครับ
ทีเนี้ยเวลาเราไปถ่ายเสร็จหรือเราหมดซีนเราเนี่ยพี่ก๊อฟต้องช่วยกันยก reflect ต้องช่วยกันบอกสคริปต์ต้องช่วยกันทำไฟ
ทำทุกอย่างในกองค่ะ
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อธิบายง่ายๆหนังพี่พันนาสมัยก่อนที่เขาเรียกว่าหนังสายเนี่ยนะคุณผู้ชมก็คือหนังอินดี้สมัยนี้แหละ
แสดงว่าต้องทำด้วยความรักมากๆเลยนะพี่เอกอืม
ก็แบบมันผูกพันกันอ่ะมันสนิทกัน
คือผมจะบอกว่าพี่เอกเล่าเรื่องนี้มาเนี่ยดีมากเลยรู้ไหมพี่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอย่างที่พี่เอกบอกคือไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เอกมาทำหนัง เขาเริ่มมาจากอันนี้จริงๆแล้วคนก็งงว่ากำกับได้ยังไงวะทำได้ไงวะก็นี่ไงเขามีความ
คือเขาไม่รู้
อื
รู้
ม
เขาไม่รู้ว่าพี่เอกแบบรู้พี่ตัดต่อฟิล์มด้วยซ้ำไปสมัย
เออ เอ
โอ้โห
ก่อนน่ะ
อ
แบบสมัยแบบ35 มอะไรอย่างเงี้ยม้วน
หมุนหมุนหมุนแล้วก็ตัดแล้วก็สติกเกอร์ปิดปิดแล้วก็ใส่ม้วนแล้วก็นั่งดูตามนั่งดูกับหลอดไฟอ่ะ
คืองานหนังเนี่ยเป็นงานที่พี่เอกรักแต่ถ้าพูดถึงงานที่ทำให้คนรู้จักพี่เอกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้คืองานเพลง
ครับ
ใช่
อันนี้คือดังมากเลยเอกชัยศรีวิชัยทุกคนรู้จักหมดแต่แล้วทำไมวันหนึ่งตัดสินใจยุบวงแล้วมาทำมโนราคะพี่เอก
คือพี่เป็นคนที่เดินสายวัฒนธรรมมาตลอด
อ่า
ตัวตนของพี่คือเป็นหนังตะลุงเป็นโนราเพราะนั้นเนี่ย พี่ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้เราขาลงไปมากกว่านี้ลงเริ่มลงไปเรื่อยๆ
อืม
power เราทางด้านเพลงเราหมดแล้วเนี่ยคนก็ไม่ตามเราไปดูโนราแล้วสิ่งที่เราจะให้โนรามัน
เออ
success เนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นพี่ก๊อฟก็เลยไปทำคณะมโนราแล้วก็ยุบวงดนตรีวงใหญ่
เอาแล้วไม่เสียดายไอ้บรรยากาศการร้องเพลงบนคอนเสิร์ตคนเยอะแยะมากมายไม่เสียดายอ่ะ
เออ
คือพี่มีความรู้สึกว่าถ้าวันไหนที่เรายังมีกำลังพอ
พี่
เราอาจจะมาทำเพื่อเป็นรอบพิเศษสำหรับคนที่เขาเป็นแฟนคลับเราก็ทำได้
อืม แต่เราชื่นชมพี่เอกมากๆเลยนะเพราะว่าคือเป็นความเสียสละอย่างหนึ่งคือรู้ว่าทำดนตรีทำเพลงเนี่ยอาจจะได้แฟนคลับได้เงินทองมากกว่า
ค่อยๆเปลี่ยนเนาะ อืมอืมอืม
นั้นแน่นอน
แต่ความรักในการที่จะได้ถ่ายทอดสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยมันมีค่ามากกว่าเรื่อง
คือ
เออใช
นั้นไง่
พี่เอกคิดว่าถ้าเราไม่ทำในจังหวะนี้
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่า เราเสียดายชาติเกิดมากเลย
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
ที่เราเกิดมาหนึ่งครั้งแล้วเรามีโอกาสที่จะทำแต่เรากลับไม่ทำอะไรให้กับแผ่นดินเกิดเราเลยเนี่ย มันแย่มากอ่ะ
นี่กาแฟเหรอคะพี่เอก
ต้นกาแฟต้นกาแฟใช่
เป็นอาราบิก้าหรือว่าเป็นแบบเอสเปรสโซ่หรือว่าเป็นอเมริกาโน่
ไม่
เกลียดหน้า
ไม่รู้เหมือนกัน
ช่วงนี้ไปพบกับไอเดียดีๆ ของคนรุ่นใหม่เพื่อการต่อยอดธุรกิจ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน